ทริปนี้เราใช้เส้นทางลำปางผ่านอำเภองาวเข้าอำเภอสองนะคะ พาไปตะลอนแอ่วน่าน 3 วัน 2 คืนไปเลย
ตอนนี้เราผ่านอำเภอสองเข้าอำเภอร้องกวางแล้วนะคะ เราก็จะแวะพัก ดื่มกาแฟที่ร้านอินซีเป็นร้านของมอแม่โจ้สาขาแพร่นะคะ
เป็นร้านกาแฟที่น่ารักนะคะ จะมีอยู่2โซนด้านนอกกับด้านในนะคะ ด้านนอกก็ร่มรื่นจากใต้เงาไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นจามจุรีหรือเปล่า ส่วนกาแฟก็โอเคนะคะ อร่อยราคาไม่แรงค่ะ
หลังจากที่เราพักรถดื่มกาแฟกันแล้วนะคะ ปลายทางต่อไปคือจังหวัดน่านนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่จังหวัดน่าน เราจะแวะทานมื้อเที่ยงกันที่เบิ้มไก่อบโอ่งก่อนนะคะ ร้านเบิ้มไก่อบโอ่งตรงนี้จะอยู่เลยอำเภอเวียงสาก่อนเข้าตัวจังหวัดน่านนะคะ แต่ว่าอยู่ทางขวามือเราต้องยูเทิร์นรถกลับมานะคะ ราคาไม่แรงค่ะ อร่อยสะอาดจริงๆจ้า
เป็นร้านที่อยู่ในบริเวณบ้านของเขานะคะ ส่วนอาหารก็จะเป็นอาหารแบบพื้นๆ ก็มีไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตก นะคะ ส่วนข้าวก็จะเป็น ข้าวเหนียวอัญชันนะคะ ห่อใบตอง
กินของคาวกันแล้ว ต่อไปต้องไปหากินของหวานกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาที่ขนมบ้านยายพรนะคะ อยู่ใจกลางเมืองน่าน ที่จอดรถเยอะนะคะ บริเวณร้านกว้างขวางมาก มีที่ถ่ายรูปให้ มุมถ่ายรูปให้เยอะมากเลยนะคะ ของหวานที่นี่จะเป็น แบบขนมไทยนะคะ เช่นชงโคหรือว่าโคมะพร้าวอ่อน และขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะเป็นบัวลอย บัวลอยไข่เค็มนะคะ ราคาก็ไม่แรงค่ะ อร่อย เนื้อนุ่มหนึบ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอก ด้านในร้าน ภายในร้าน หรือว่าจะเป็นชั้น2นะคะ
ทั้งอาหารคาวทั้งอาหารหวาน ตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว บ่ายแล้ว เรายังไม่ถึงไหนเลย อยู่โตเตโตเตตลอนอยู่ในตัวเมืองน่านอยู่เลยนะ ไปไปมามาลืมซื้อเครื่องดื่ม เลยแวะร้านไวน์
หวานยายพรเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะขึ้นดอยเลย แต่ไม่ค่ะ เราก็ยังตะลอนแวะร้านไวน์เนอรี่ อยู่ทางขึ้นอำเภอสันติสุขนะคะ เป็นร้านไวน์ที่ขึ้นชื่อ
ที่นี่จะเป็นไวน์ส่งออกนะ เขาจะหมักใช้เวลาหมัก 2 ปี แล้วถึงจะเอาออกมาขายได้ โชคดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกับเจ้าของร้านเลยได้ชิมไวน์เกือบทุกยี่ห้อเลย
พัตตะเวินไว้พัตตะเวิน
มีการสาธิตวิธีดื่มไวน์นะ หลังจากเราเทไวน์แล้วนะ คำว่าพัตตะเวินก็คือเราจะหมุนเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศของไวน์ออกมาก่อนนะคะ เขาบอกว่าพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยรสชาติไวน์จะอร่อยมากค่ะ
แล้วแก้วนี้เราลองผัตตะเวินเองไหม
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางไปที่บ่อเกลือแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยตรงจุดเช็คอินต่างๆของถนนสายสันติสุขบ่อเกลือนะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณบ่าย3โมงกว่านะคะ เราก็ผ่านที่สันติสุขมาจะเข้าบ่อเกลือนะคะ ตอนนี้ก็จะมีจุดเช็คอินอีกประมาณ 3-4 จุดนะคะ จุดแรกก็จะเป็นโค้ง I love you นะคะ ก็ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็แวะจุดเช็คอินซะหน่อย จุดต่อไปหลังจากที่โค้ง I love you แล้วก็จะเป็นโค้งหมายเลข0นะคะ โค้งหมายเลข0นี่เขาก็จะมีโค้งบนโค้งล่างนะ ตอนนี้เราอยู่โค้งล่างก็จะเป็นโค้งเลข0ตรงโค้งล่างนี้ก็จะมี2ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งหมายเลข0กับฝั่งขุนเขาทะเลหมอกนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟของชุมชนอยู่ ถัดจากนั้นมาหน่อยนึงก็จะเป็น ถนนโค้งพับผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ยาวหน่อยนะคะ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ผ่านจุดเช็คอินแต่ละจุดมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะผ่านบ่อเกลือไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าสปันให้ทัน เข้าที่พักนะคะ คืนนี้เราพักที่มีสปันโฮมสเตย์นะคะ ที่พักของมีสปันนะคะ เขาจะมีอยู่หลายจุดนะคะ จุดตรงที่เราพักตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำ ก็จะมีทางนั้นก็จะเป็นสะพานโอโซนนะคะ เย็น อากาศเย็นกำลังดีค่ะ ไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ ราคาที่พักตรงนี้เขาจะไม่รวมอาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นก็คือเราก็จะมาสั่งทานเองนะคะ เป็นอาหารของทางร้านนี่แหละค่ะ ก็คือสั่งทานกัน เป็นอาหารประเภทอาหารจานเดียว เอาละค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเมาวายหรือว่าเมาโค้งนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ของการเดินทางทริปมาแอ่วน่านนานๆนะ นี้เราจะขึ้นมาเก็บบรรยากาศเช็คอินคาเฟ่นะคะ หยุดเวลาคาเฟ่เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของสปันเลยแหละค่ะ
อุณหภูมิช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าเกือบ 7 โมงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศา ก็อากาศเย็นแต่ว่าไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ สปันสมกับเป็นหมู่บ้านแห่งขุนเขาและสายหมอกจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะมากี่รอบจะมากี่ครั้ง เราก็ยังมาที่จุดเดิมๆ หรืออาจจะมีความทรงจำที่สวยงามกับสถานที่แห่งนี้ก็ได้นะคะ
ต่อจากหยุดเวลาตรงนี้นะคะ เราก็จะไปต่อกันที่สะพานโบราณของหมู่บ้านนะคะ
เป็นสะพานเก่าแก่ของสปันนะคะ และก็เป็นจุดเช็คอินกับลำน้ำว้าด้วยนะคะ ใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมล่ะ
น้ำสองสายนะคะมาไหลรวมกันที่คลองแม่ข่า ตรงนี้คือคลองแม่ข่านะคะ ก็คือแม่น้ำมาง และแม่น้ำว้าไหลมาบรรจบกัน ก็จะเป็นแม่น้ำสองสีนะคะ ที่คลองแม่ข่าตรงนี้ก็จะมีสะพานเก็บบรรยากาศเหมือนต่างประเทศ บรรยากาศเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แหละ
ป้าค่ะ กลับมาทานมื้อเช้าที่มีสปันบ่อเกลือน่านนะคะ ทางที่พักเขาจะมีมื้อเช้าให้นะคะ แต่เราขึ้นไปเก็บบรรยากาศข้างบนก่อน แล้วก็ดื่มกาแฟแล้วแหละ <laughs> ก็ลงมาก็มากินต่อ ก็จะเป็นพวก แฮม พวกข้าวต้ม พวกผลไม้อะไรพวกนี้นะคะ ทานมื้อเช้าเสร็จก็เก็บเสื้อผ้า เราก็จะไปต่อกันที่ บ่อเกลือนะคะ เสียดายมาบ่อเกลือรอบนี้ไม่ได้เข้าไปดูเขา ต้มเกลือนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขามีการ เกี่ยวข้าวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหยุดที่จะต้มเกลือ เราก็เลยแค่เดินซื้อขนม แล้วก็ชมสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ เกี่ยวกับเกลือนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลือขัดผิว เกลือผสมโค เกลือผสมขมิ้น เกลือผสมมะขาม มันก็จะมีแต่ละสูตรแต่ละสูตรของเขานะคะ เขาก็จะมีไว้ให้เราเทส สนใจอันไหนก็ซื้อได้ ส่วนลำธารด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เขาจะเอาไว้แช่กระทะที่ไว้ต้มเกลือนะคะ แช่ทีนึงก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยล่ะค่ะ
จากบ่อเกลือแล้วเราจะไปต่อที่จุดชมวิว 1715 นะจ๊ะ เพื่อที่จะไปสกาดต่อจ้า ตะลอนตามวัยเรา
วันนี้เราใช้เส้นทาง 1256 นะคะ ก็คือจากบ่อเกลือผ่านถนนลอยฟ้า เอ้ย ถนน 1715 ก่อน แล้วก็ไปที่ถนนลอยฟ้า แล้วถึงจะเข้าปัวนะคะ ตรง 1715 ก็จะมีร้านขายกาแฟนะคะ เลยมาอีกหน่อยก็จะมีร้านกาแฟของชมพูภูคาอยู่นะคะ ก่อนถึงอุทยานชมพูภูคา ตามด้วยถนนลอยฟ้านะคะ เส้นนี้ถ้าถ่ายมุมสูงจะสวยมาก
นะคะ เราก็จะแวะกินราดหน้า ราดหน้าร้านนี้เป็นราดหน้าเสวยนะคะ เจ้าแม่ของเจ้าของร้านน่ะเคยทำถวายรัชกาลที่ 9 อร่อยมากค่ะ ราคาไม่แพง ถ้าใครมาเส้นทางนี้นะคะ บ่อเกลือ 1715 มาปัวนะคะ ก่อนลงปัวก็จะเจอร้านราดหน้าเสวยค่ะ
อิ่มท้องแล้วก็ไปต่อที่สกาดเลยจ้า ที่สกาดเราจะพักที่โอโซนโฮมสเตย์นะคะ วิวสวยมากเลย เจ้าของก็สวยน่ารักใจดีมากเลยนะ อันนี้คือเรานั่งคุยกับเจ้าของโฮมสเตย์อยู่ค่ะ วิวทางสกาดก็จะเป็นวิวภูเขาล้วนๆเลยนะ จะไม่มีน้ำ อันนั้นทางสปันกับทางสกาดจะคล้ายๆกัน แต่ทางสปันนะจะมีทั้งขุนเขาทั้งแม่น้ำ แล้วก็ทั้งหมอกนะคะ แต่ที่สกาดจะมีภูเขากับหมอกนะคะ ที่สกาดราคาที่พักเราเนี่ยจะรวมกับมื้อเย็นและก็มื้อเช้านะคะ มื้อเย็นเขาจะมีหมูกระทะให้ แล้วก็จะมีอาหารให้2ชุด อาหารประจำถิ่นเขานะ ก็พวกน้ำพริก พวกต้ม พวกผัดอะไรพวกนี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากทานมื้อเย็นแล้วก็ดื่มกันนิดหน่อย สังสรรค์กันนิดหน่อยแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ ฝันดีจ้า เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีเช้าวันที่3 ทริปมาน่านนานๆนะ 3 วัน 2 คืน สดชื่นแต่เช้าเลยจ้า มื้อเช้าของทางโฮมสเตย์นะคะ เขาก็จะมีชุดกาแฟดริปให้ จะมีพวกข้าวต้มเครื่องให้ มีปาท่องโก๋ มีข้าวต้มมัดให้นะคะ เพื่อที่จะทานกับกาแฟเป็นมื้อเช้าของเรา
Hello กันหน่อย อ่ะทุกคน morning หรือ hello กันหน่อยใคร วิดีโอไว้ลงเก็บบรรยากาศ
ก็หลังจากที่ทานมื้อเช้าเสร็จนะคะ ก็ทางโฮมสเตย์เขาก็จัดการให้หมดเลย ทั้งมื้อเย็นมื้อเช้าแบบจัดเต็มมาก พวกเราก็เดินชมบรรยากาศแล้วก็มาที่สกาดคอฟฟี่นะคะ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของดอยสกาดนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางต่อมาที่โกโก้วัลเล่นะคะ เราจะมาที่คาเฟ่โกโก้แห่งเดียวในน่านนะคะ ที่นี่จะเป็นที่พักด้วยนะคะ คนที่มาพักที่เนี่ยเขาจะมีให้ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับโกโก้ เกี่ยวกับช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโกโก้ด้วยนะคะ คนที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็เข้าไปหาอะไรทานในคาเฟ่ตรงนี้นะคะ signature ของที่นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ น้ำโกโก้สดนะคะ
ตัวนี้จะเป็นเปียกปูนโกโก้นะคะ หรือโกโก้เปียกปูนอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ น่ารับประทานมาก Before แล้วก็มา After นะคะ จะเห็นได้ว่าเกลี้ยงทุกเมนูเลยค่ะ
มาค่ะ มารอบนี้อิ่มมาก มีแต่กินกินกินอย่างเดียวนะคะ วันนี้พาเข้าไปที่วัดก๋งก่อนเลยค่ะ
ใต้ถุนต้นโพนะครับเชิญเลยครับ1 ปีมี1 ครั้งครับสร้างบุญสร้างบุญครับ1 ปีมี1 ครั้งครับเชิญเลยครับ
โซนของวัดก๋งก็จะมีอยู่หลายโซนนะคะ ถ้าเป็นโซนชมวิวด้านหลังก็จะมีพวกร้านกาแฟร้านขายเสื้อผ้าไทยลื้ออยู่โซนด้านหลังนะคะ ส่วนโซนด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ของเก่าแก่ที่เขาเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะมีที่ถ่ายรูปให้เยอะเหมือนกันนะคะ เข้าวัดรอบนี้แล้วรู้สึกร่มรื่นสดชื่นเย็นสบายมากเลยนะคะ
วันนี้เราจะพามา ทาน มาม่าไข่มังกร ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ อำเภอท่าวังผานะคะ ก็คือออกจากวัดโกงมาประมาณ 10 กว่ากิโล แล้วก็มาที่ท่าวังผาจะอยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลท่าวังผานะ เขาจะมีซอยเข้าอยู่ชื่อข้าวซอยคุณภูนะคะ เมนูที่นี่จะมีหลากหลายเมนูแต่ว่า เขาไม่ได้มีทุกวันนะ อย่างวันที่เรามาเนี่ยก็จะมีข้าวซอยไก่ แล้วก็มาม่าไข่มังกร แล้วก็เกี๊ยวต้มยำนี่ค่ะ ใครจะมาทานร้านข้าวซอยคุณภูนะ ต้องโทรมาก่อน โทรมาสั่งก่อนนะ เพราะว่าเขาทำสดๆ
ทานมื้อกลางวันเสร็จก็มาแวะร้านของฝากนะคะ จากท่าวังผาเข้ามาในตัวอำเภอเมืองก็ประมาณ 40 โลนะคะ วันนี้เราจะพามาที่บ้านถั่วลิสงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถั่วลิสงล้วนๆนะคะ ภายในข้างในก็จะมีขายเกี่ยวกับกาแฟถั่วลิสงหรือว่าน้ำนมถั่วลิสงนะคะ ก็อร่อยเหมือนกับน้ำเต้าหู้ แต่ตรงนี้จะเป็นน้ำถั่วลิสงมันจะนวลนวลนัวนัวเข้มข้นอร่อยค่ะ มีทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ เอาละค่ะ ตลอนรอบนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ หนาวแล้วมากอดเขาที่น่านกันนะคะ กระซิบหน่อย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ